โอเคครับก็สวัสดีคุณผู้ชมทุกคนกันด้วยนะครับผม คลิปนี้ก็ไม่มีอะไรมากครับผมก็จะมาฟาร์มให้ดูนะผม มารีวิวนะผมอาชีพพารากอนนะฮะสายกระโดดทุบนะผมว่าเป็นอย่างไรนะฮะ เนี่ยเท่าที่เห็นนี่ก็คือความน่าเล่นนี่ผมให้แบบ อ่ะให้ เก้าจุดห้า กันแล้วกันนะครับผมเพราะว่า ไม่แน่ใจเหมือนกันว่า Storm Warden เนี่ยจะ ดีกว่าหรือเปล่านะครับผม แต่ว่าตอนแรกเนี่ยผมก็เล่นเป็น Storm Warden นะ Storm Warden ก็เล่นเป็นสายกระโดดนี่แหละ เนี่ยก็ให้มาดู gameplay เฉยๆครับผม เนี่ยเทพอัศวินอันนี้คือผมลงระดับคฤโหดเลยนะ แต่คราวนี้ผมกด buff เข้าไปแล้วคราวเนี้ย แปลงร่างชาร์จไม่ขึ้นนะครับผมก็เลยต้องยืนรอ ก็เลยให้ดูความอึดหน่อยก็แล้วกันนะผม skill การเอาตัวรอดที่ผมจัดมานะผมว่ามันดีหรือเปล่านะครับ นี่ดูนะฮะเลือดเราลดแล้วครับผม เนี่ยผมมีทั้งโล่ตรงนี้นะครับผมแล้วก็มีฮิวด้วยนะฮะ เนี่ยดูดิ ก็ถือว่าโอเคนะแล้วก็ยังมีชิปฮิวด้วยนะผมที่ผมเอาใส่เข้ามานะครับ ก็ช่วยให้เราเนี่ยเอาตัวรอดได้เป็นอย่างดีเลยทีเดียว ผมบอกเลยว่าด่านคฤโหดเนี่ยบอสม่วงเนี่ย แรงนะครับผมแรงนะฮะ นี่ฮะวิธี speedrun แต่ว่าบางด่านเนี่ยด่านที่มีแบบมีขื่ออะไรเงี้ย ก็อาจจะทำให้เราเนี่ย speedrun ได้ช้านะครับผม นี่ดูเร็วมากครับผม speedrun ได้ดีมาก แล้วก็เคลียร์มอนได้ดีด้วยนะมอนตายนะผมสามารถฟาร์มมอนได้นะฮะ แต่ว่าการฟาร์มมอนเนี่ยเราอาจจะเก็บการ์ดไม่ทันนะครับผมเพราะว่า เร็วจริงๆครับผมคู่หูเราแบบสัตว์เลี้ยงเราเนี่ยตามไม่ทันนะครับ นี่อันนี้คือบอสอัศวินได้ buff อันนี้นะ ได้ buff เป็น buff heal นะ ก็เลยได้ใช้ระยะเวลานิดหน่อยนะครับผม แต่ก็ไม่นานเกินรอครับผมก็เรียบร้อยครับ เนี่ยก็ถือว่า ยังถือว่าอยู่ในเกณฑ์ที่ฟาร์มเร็วนะครับ ฟาร์มได้ดีมากแล้วก็เล่นสนุกด้วย ด่านนี้จะเป็นด่านที่ผมฟาร์มหาหมัดนะครับผม ด่านเมื่อกี้เนี่ยก็จะฟาร์มหาอาวุธนะครับผมส่วนใหญ่ก็เป็นพวกอาวุธอะไรเงี้ย อาวุธเป็นสร้อยนะครับผมอันนี้ก็จะฟาร์มหาหมัด แต่ว่าผมฟาร์มไม่ได้แล้วแต่ผมก็ลงให้ดูไม่รู้จะลงด่านไหนครับผมแต่ว่าด่านนี้นี่คือมอนน้อยมากนะครับผม ก็เลยทำให้กระโดดได้ไม่ค่อยรัวสักเท่าไหร่ คือผมจะเล่าให้ฟังครับผมว่าคือก่อนหน้านี้เนี่ย ตัวหลักที่ผมเล่นคือ Storm Warden นะครับผมแล้วทีเนี้ย Storm Warden เนี่ยผมปั้นมา ดี พี เอส ของผมนะอืม ก่อนหน้านี้นะผมปั้นมา สามร้อย เอ็ม แต่ว่าอาชีพเนี้ย พารากอนผมปั้นไป หนึ่งพัน เอ็ม แต่กลับกลายเป็นว่าผมแทบไม่ได้แตะพารากอนเลยครับผม แบบเวลาผมเข้ามาเล่นเกมผมก็จะหยิบ Storm Warden ไม่รู้เป็นไรพารากอนที่ผมแบบ แทบไม่หยิบเลยนะครับผมว่าฟาร์มก็ คือฟาร์มก็ฟาร์มช้าด้วยนะครับผมมันมันอืดนะ <laughs> มันฟาร์มอืดผมก็เลยไม่ค่อยได้หยิบเลยนะฮะ ก็เลยลองมาปั้นเป็นสายนี่แหละนะครับ นี่นะฮะนี่ก็จะลงให้ดูบอสนะครับผมเป็นแบบบอสใหม่นะบอสกิจกรรมอะไรเงี้ยที่ใช้แบบ กุญแจสีม่วงนะครับผม นี่ก็ลงให้ดูว่าผมการฟาร์มเนี่ย ส่วนใหญ่แล้วก็จะฟาร์มนี่แหละแล้วก็ได้เงินเยอะด้วยการฟาร์มบอสแบบพวกเนี้ยใช้การใช้กุญแจม่วงแล้วก็ใช้ลูกเต๋าเนี่ย ไอ้พวกนี้นี่คือได้เงินเยอะด้วยนะครับผม แล้วก็ได้ของจากบอสด้วย ของจากบอสเนี่ยถ้าได้ดีๆหน่อยก็อาจจะไปปั้นอาชีพอื่นได้นะครับ แล้วทีเนี้ยผมเล่าต่อก่อนแล้วทีเนี้ย ผมแทบไม่หยิบใช่ไหมครับก็เลยกลายเป็นว่าผมก็เล่น Storm Warden เล่นไปเล่นมาครับผมก็ปั้น ดี พี เอส ก็ ก็แบบสูงสูงอยู่ก็สูงอยู่ก็ประมาณห้าร้อยมั้ง แล้วคราวนี้ผมก็เลยรู้สึกว่า เราปั้นแบบเยอะแล้วแต่ว่า ดี พี เอส ห้าร้อยครับผมแต่ว่าอาชีพแสงของเราที่เราเคยปั้นก่อนนั้นเนี่ย แสงเอจิตเนี่ยไอ้พารากอนเนี่ยเราปั้นก่อนนั้นนี้เนี่ยเราปั้นไป หนึ่งพัน นะครับผม ซึ่งของน้อยกว่าอีกแต่ว่า หนึ่งพัน แล้ว ผมก็เลยกลายเป็นว่า เออเราลองมาปั้นอาชีพนี้ดูดีกว่านะครับเพราะว่า อืมถ้าเราปั้นแล้วเราเล่นได้สนุกมันก็จะทำให้เราเนี่ยหยิบมาเล่นบ่อยขึ้น ซึ่งก็เป็นอย่างนั้นจริงๆครับผมพอผมปั้นเป็นแบบนี้ปุ๊บ เนี่ยอย่างเช่นการฟาร์ม quest รายวันอะไรพวกเนี้ย อ่ะฟาร์มใช้กุญแจอะไรเงี้ยผมก็ใช้เป็นพารากอนฟาร์มนี่ครับ เนี่ยแล้วก็มีของต่างๆ เนี่ยเดี๋ยวก็จะลงให้ดูอีกก็จะลงให้ดูให้ครบแล้วครับผมรู้สึกว่าบอสมีสี่ตัวนะ แต่ว่าก็จะให้ดูการเคลียร์มอนด้วยเพราะว่า คือ speedrun นั่นแหละนะครับผม speedrun ก็ต้อง ก็ต้องวัด ตอนที่เราผ่านด่านด้วยนะครับผม นี่ฮะแล้วก็ถ้าเราไม่หลงทางนะครับ ก็ถือว่า speedrun ได้เร็วนะครับผมแต่ว่าติดๆหน่อย ด่านนี้นะครับผมก็ค่อนข้างท้าทายนะเพราะว่าด่านนี้เนี่ย มันเอ่อมันพังขื่อไม่ได้มันไม่มีขื่อให้เราพังนะครับผม คือบางขื่อก็พังไม่ได้ด้วยนะฮะทำให้เราแบบค่อนข้างช้านะฮะ เนี่ยแล้วบางทีมันเป็นแง่งๆเนี่ย เราเผลอๆเราไปติดตรงแง่งได้ครับผมแล้วทำให้เราเสียท่าท่ากระโดดไปหลายครั้งนะฮะ เนี่ยทำให้เราแบบช้าแต่ว่าอันนี้ผมยังไม่ติดนะครับผม หมายถึงแบบตอนที่เราติดขื่ออะไรเงี้ย ด่านนี้ก็เป็นด่านที่ สาย speedrun แบบสายกระโดดแบบนี้ก็น่าจะเป็นด่านที่อาจจะเล่นยากหน่อยนะฮะถ้าแบบ ยังไม่ค่อยชินนะครับผมอาจจะติดขื่อนะครับ โอเคก็มาเจอบอสแล้วนะครับผมอันนี้ก็จะเป็นบอส สิงโตนะ สิงโตตุ้งแช่ตุ้งแช่ ตุ้งแช่เรียบร้อยครับ ก็ถือว่าปิด damage ได้เร็วอยู่นะฮะแต่ว่าข้อเสียคือคือไม่ใช่เด็กข้อเสียคือเสียเวลาตรงที่กดไปกดชาร์จ buff ไง เลยใช้เวลาชาร์จหน่อย หรือแบบบางทีเราไม่กดชาร์จ buff มันก็อาจจะเร็วกว่าก็ได้นะครับผมก็ชั่งใจกันดูนะครับเพราะว่า อาชีพนี้เนี่ยการที่เราชาร์จ buff นะครับผมมันจะเป็นการแบบ มันจะยกมือขึ้นนะครับผมมันจะ ไล่คาถาผมไล่เวทนะฮะ ซึ่งมันก็เสียเวลาตรงนี้แหละ นี่เราผมก็ speedrun ไปเลยฮะดูสิดูความเร็วนั่นสิ นี่ครับผม <laughs> เราเราติดขื่อแล้วผมเสียท่ากระโดดไปไปหลายครั้งแล้วกินแบบปุ๊บปุ๊บปุ๊บประมาณสามครั้งนะ โอ้ แล้วก็พุ่งนี่พุ่งไปเลยฮะ แต่ว่าบางด่านนะผมบางด่านที่เราพังขื่อได้อะไรเงี้ยมันก็จะฟาร์มได้ เร็วกว่านี้นะครับผมหรือว่า ด่านที่มีมอนเยอะๆนะครับผมก็จะฟาร์มได้เร็วกว่านี้นะครับ อันนี้ก็จะให้ดูแบบโอ้โหเนี่ยเนี่ยแล้วติดตรงแง่งเนี้ย ได้ให้ดูแบบความท้าทายหน่อยนะครับผมให้ดูแบบความท้าทายหน่อย เพราะอย่างดูแบบเพลินๆมันก็จะเป็นแบบมันก็จะ มันจะลื่นไหลตากว่านี้ มันจะดูเพลินกว่านี้ นี่ผมเนี่ยการฟาร์มของอาชีพ อันนี้คืออาชีพพารากอนนะครับผม แสงบวกเอจิตนะฮะ ซึ่งบิวผมก็ทำไปแล้วนะแต่รู้สึกว่ายาวไป อ่าสมบัติลูกกวาดอันนี้คือบอสที่ผมคิดว่าน่าจะอึดที่สุดแล้วนะผมในบอสกิจกรรม กุญแจนะผมพวกไอ้กุญแจพวกที่ใช้ลูกเต๋าเนี่ย นะครับพวกที่ใช้กุญแจม่วงเนี่ยผมรู้สึกว่าบอสตัวนี้เนี่ยอึดที่สุดแล้วนะครับเพราะว่าเหมือนมันมีหิวด้วยนะ หรือเปล่าก็ไม่แน่ใจนะครับโอ้โหแล้ว ของมาเลยไง นี่ไงของมาแล้วเดี๋ยวผมบอกเลยว่าออฟก็เกลือนะผมออฟเกลือ นี่นะครับผมตัวต่อไปตัวสุดท้ายครับผมกระต่ายนะครับ นี่ก็สามารถใช้ฟาร์มได้นะผมเนี่ย แต่ว่าคือเราอาจจะเก็บคาร์ดไม่ทันก็เป็นไปได้นะครับผมผมก็ไม่ค่อยได้สังเกตนะ เพราะว่า เออแป๊บเดียวมันก็ผ่านด่านไปแล้วอะ เนี่ยบางทีอาจจะมีการ์ดตกก็ได้แต่เราไม่ได้เก็บก็ดูที่แถบข้างล่าง เนี่ยเก็บอะไรให้เราบ้างเนี่ยมีแค่สองอย่าง มีแค่สองอย่างเราเราเราจบด่านแล้วเนี่ย เนี่ยก็ต้องดูตรงที่ข้างล่างเอานะครับ อันนี้ก็อาจจะเป็นข้อเสียก็ได้ครับผมสำหรับสาย speedrun ก็คืออาจจะเก็บของไม่ทันนะมันเร็วเกินไป แต่ว่า speedrun แบบนี้ส่วนใหญ่เนี่ยจะเก็บของจะเน้นแบบเก็บของจากบอสนะครับ นี่เน้นเก็บของจากบอสที่จริงเราผมอยากช้ากว่านี้ก็ได้ก็คือผมกดค้อนทุบไปเลย เอ้ยไม่ใช่ดิผมกดท่ากระโดดแบบไม่ต้องลากนะครับผมมันก็จะช้ากว่านี้มันก็ ทำให้ผมเนี่ยอาจจะมีเวลาในการเก็บของมากขึ้นนะครับผมแต่ว่า คือผมอยากผมอยากผมอยากแบบทำเวลานะครับผม เนี่ย ที่จริงเรากดแบบกดกระโดดไปเลยก็ได้นะแบบไม่ต้องลากเลยนะครับผมมันก็จะช้ากว่านี้มันก็เก็บของได้ดีกว่านี้นะครับ แต่ความเร็วก็อาจจะไม่ได้เร็วอะไรมากนะครับก็พอๆกับท่าค้อนทุบแล้วมั้งผมก็เลยไม่ค่อยได้ใช้นะฮะ นี่ผมก็ยังถือว่าฟาร์มได้เป็นอย่างดีนะครับผมทึกเดียวนะฮะ โอเคครับผมนี่ก็บอสสุดท้ายแล้วนะครับผม นี่ก็ใช้เวลาไป ตามนี้เลยครับผม โอเคผมนี่เดี๋ยวผมลงแบบรายวันอันนี้ให้ดูนะครับผมว่า ทำไมผมถึงชอบนะผมอาชีพนี้นะฮะตอนนี้นะ คือผมบิ้วมาเป็นแบบนี้แล้วแบบบวกกับอาชีพนี้ด้วยก็คือแบบฟาร์มสบายมากผมตอนนี้ เนี่ยฟาร์มสบายมากนะฮะ ปล่อยปล่อยเลยครับปล่อยมือเลยก็ได้ครับที่จริงนะแล้วหามุมแต่ว่าอันนี้เหมือนแบบ เหมือนโดนผลักนิดหน่อยก็เลยเดินกระดึบมาหน่อยฮะนี่ นี่ประมาณนี้ครับยืน <laughs> ดูดิ เอายืนนะผมเนี่ยแล้วพอดีหมดนะผม บอสหมดแล้วร่างแปลงเราก็คืนร่างพอดีนะครับผมพอดีกันเป๊ะ โอเคครับผมเรียบร้อยครับผมถ้าใครชอบก็ อย่าลืมกดไลค์นะครับผมกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจผมด้วยนะครับผมแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าครับ